สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาสอนซ่อมรองเท้านะคะ ตัวชาแนลนะคะ เป็นการแต้มสีนะคะ เพราะว่าลูกค้าทำสีด่างมานะคะ เดี๋ยวเก่งแปะรูปไปให้ดูเนาะโอเค ถ้ายังไงก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเก่งจะลองแต้มนิดนึงนะคะ อันนี้เก่งลองแต้มไปแล้วเนาะสีที่เก่งผสมได้มันเก่งจะใช้สีขาวผสมสีเทานิดหน่อยนะคะ สีดำนิดหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันไม่ได้ขาวเลยเนาะ อันนี้เก่งลองแต้มไปแล้วนิดนึง เวลาแต้มเนี่ยให้เพื่อนๆระวังนะคะ เพราะว่าผ้ามันจะดูดสีกระจายไปเร็วมาก ก็คือให้เพื่อนๆแต้มทีละนิดแบบนี้นะคะ โอเคเนาะ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าผมช่วยนะคะ สีต้องปิดไว้ก่อนนะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างแห้งเร็วเนาะ โอเค อันเนี้ยคือสีที่เราทำมามันได้แล้ว แต่ว่ามันจะติดที่ว่าผ้าแบบเนี้ย คือคล้ายๆผ้าแคนวาสเนาะ อันนี้พอมันแห้งแล้วมันเหลืองนิดนึงนะคะ สีที่เก่งแต้มไว้ เพราะว่าเก่งอยากจะรอจนแห้งสนิทเลยเนาะ ถึงเป่าใดมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะแห้งสนิทนะคะ เก่งก็เลยรอค้างคืนเนาะ เดี๋ยวเก่งจะมาลองแต้มสีขาวลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อกลบความเหลืองมันก่อนเนาะ โอเคค่ะ ตรงนี้สีชาแนลนะคะที่ว่าแต้มไป ตัวสีที่แต้มเนี่ยมันจะมีความเงามากกว่า สีที่เขาย้อมติดมากับเนื้อผ้าเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นผ้าแคนวาสเนาะ การซ่อมสีมันก็จะยากนิดนึง เพราะบางทีอันนี้เก่งเติมไปทั้งหมด6รอบนะ เพราะว่าเวลาเราเติมไปผ้ามันก็จะดูดสีไป เติมไปผ้ามันก็จะดูดสีไปอย่างเงี้ยค่ะ เก่งเติมไปประมาณ6รอบเนาะ เพราะว่าสี มันด่างมามากนะคะ มันก็เลยกินวงกว้าง แล้วก็ตรงเนี้ยที่มันเป็นรอยเนี่ย ก็คือเป็นรอยต่อระหว่างสีแล้วกับตัวผ้าจริงเนาะ แต่ คือถ้าจะให้เนียนเลยก็คือต้องทำทั้งหมด แต่เก่งคิดว่าสีที่มันย้อนติดมากับผ้าเนี่ยคือมันดีอยู่แล้วเนาะ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าแต้มแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วว่าถ้าไม่ได้สังเกตอ่ะมันก็จะไม่เห็นเนาะ แต่ว่าเพราะจริงๆเพราะตัวเนี้ยเวลาเราใส่อ่ะมันจะอยู่ที่เท้าอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยก็คือได้เต็มที่ก็คือแค่นี้เนาะ อันนี้ก็คือเป็นเคสศึกษาให้เพื่อนๆดูนะว่าเวลาเราแต้มสีผ้าที่มันมีเนื้อหยาบมาก ผลมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้ทำใหม่ทั้งหมดทั้งผืนทั้งชิ้นงานนะคะ โอเคค่ะ ยังไงสำหรับวันนี้เกี่ยวกับการซ่อมสีรองเท้านะคะ เก่งขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย